ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ เราต้อนรับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมก็บอกว่าปีนี้เราต้องตั้งว่าเป็นปีแห่งความหวังนะฮะหวังอะไรบ้างนั้นผมก็ได้บอกกล่าวกับท่านมาและใครจะหวังอะไรก็หวัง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  ตั้งความหวังไว้ ทีนี้ ในการทำงานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มันก็มีหลักอยู่ง่ายๆว่า เราต้องตั้งเป้าหมายซะก่อน นะฮะพอเรามีเป้าหมายที่เราจะมุ่งที่จะไป แล้วเราก็จะต้องตามมาด้วยแผนปฏิบัติงาน เพื่อให้บรรลุเป้านั้น นะฮะ ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาไปจนกระทั่งถึงธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงข้างหน้า ในแต่ละขั้นตอนที่จะดำเนินการนั้นเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติงาน พอไปถึงพฤศจิกาธันวา ก็ต้องเรียกว่า เป็นการประเมินผลงาน เราลองมองย้อนดูสิครับว่าที่เราทำมานั้นมันเป็นยังไง มันสำเร็จผลไปกี่เปอร์เซ็นต์ อุปสรรคปัญหามันคืออะไร และเราจะวางแผน ในปีต่อไปในงานต่อไปอย่างไร เพราะฉะนั้นสามขั้นตอนนะครับ คือเริ่มต้นจาก ไข่ขาว ไม่เอา สามขั้นตอนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วางเป้าหมายนะฮะวางแผนการปฏิบัติงานและตามด้วยการประเมินผล นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ทิดบ้วนบางปะมาก็อยากจะย้ำแล้วก็มาเชิญชวนให้ท่านลองนะเราเริ่มต้นปี มีผู้คนบอกว่าการเริ่มต้นชีวิตในปีใหม่ที่ดีทุกอย่างย่อมดี ทีนี้ เวลาเราจะทำอะไรมันต้องมีคู่มือเหมือนกัน ผมเคยเขียนหนังสือครับชื่อหนังสือว่า คู่มือชีวิตอ่ะคัมภีร์ชีวิต นิสิตนักศึกษาหรืออย่างถ้าเป็นหนังจีนบอกว่าต้องมีคัมภีร์นะคนก็เว่งหาคัมภีร์นะฮะในการที่จะเอามาศึกษานะครับผมก็เขียนหนังสือชื่อคัมภีร์ชีวิตนิสิตนักศึกษาเล่มหนึ่งเล่มสองแต่ปัจจุบันนั้นผมไม่ได้พิมพ์แล้ว นะครับไม่ได้พิมพ์แล้ว แต่ในปัจจุบันนั้นผมมีหนังสืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าพัฒนาอบต.ด้วยอบต.นี่เล่มหนึ่งและผมยังมีหนังสืออีกสามเล่มที่จัดไว้เป็นชุดถ้าเผื่อใครสนใจจะมอบให้กันเป็นของขวัญปีใหม่จะมอบให้ลูกหลานหรือจะ เป็น สิ่งที่จะประกอบการดำเนินชีวิตรับรองว่าไม่ผิดหวังถ้าท่านทำได้ตามเอกสารที่บอกเอาไว้นะฮะอันนี้ก็อีกสามเล่มรวมเป็นสี่เล่มนะฮะหนึ่งพัฒนาอบต.ด้วยอบต.อีกเล่มหนึ่งก็คือสู่ความสำเร็จ หรือว่า S for Success นะและอีกเล่มหนึ่งก็คือ เรารักกัน นะครับเรารักกันและเล่มสุดท้ายคือหนังสือที่ชื่อว่า ไปทำสวน ผมขอลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะอย่างหนังสือสู่ความสำเร็จเนี่ย เล่มนี้เป็นหนังสือที่ผม เขียนบนฟ้าเลยนะเนี่ย <laughs> เขียนบนฟ้ายังไงครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนบนเครื่องบินครับ นะทั้งเล่มเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นไปสหรัฐอเมริกา ต้องเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนเครื่องบิน ผมเป็นคนกลัวเครื่องบินครับ และตอนจะกลับมาเนี่ย มันจะต้องมีการ ผมผมจะต้องปฐมนิเทศ นิสิต นิสิตใหม่ที่เข้ามาเรียนที่เกษตรกำแพงแสนเนี่ย ผมก็เลยเออบอกว่าเอ๊ะนิสิตจะเข้ามาเรียน ผมก็เริ่มต้นจากคำว่า seek seek แสวงหาเธอใช่ไหมต้องการมาอยู่ที่นี่คือผู้คนมุ่งอยากจะมาเป็นนิสิตนักศึกษาเธอ seek มาเป็น student เธอต้อง study นะฮะเออเพราะฉะนั้น เธอ seek มาเป็น student เธอจะต้อง study เอ๊ะผมก็เลยคิดว่าจะลงท้ายด้วยคำว่าโซตัส คือระบบ ที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นความรุนแรงไม่ใช่ โซตัส seniority ความนับถือผู้อาวุโสออเดอร์กฎระเบียบ นะอ่า T tradition ประเพณีที่งดงาม unity ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน S spirit ทีแรกตั้งใจเขียนแค่นี้ โอ้แต่มันยังไม่ถึงนาทีก็เลยเขียนไปเรื่อยในหนังสือเล่มนี้เลยมีตัว S ทั้งหมดสี่สิบตัวครับพี่น้องครับสี่สิบตัวมีอะไรบ้างอ่า เนี่ยมี seek student study นะอ่าแล้วก็ อ่า โซตัส นะครับ โซตัสแล้วก็มีอะไรครับ นะ study โซตัสแล้วก็มี small smile smart sporting นะ safety saving นะ slight gambling นะแปลว่าลดละเลิกอบายมุขเนี่ยนะฮะอ่า stop นะ singing social sleep นะ solitude นะ steady status นะครับอ่า stress spending แปลว่าใช้จ่ายนะครับ sincerity นะ satisfaction นะ strength smooth นะ speak sorry smoking selfish นะ shy sex นะฮะ และ อ่า satellite settlement ถ้าทำได้ก็จะ success คือสำเร็จ พี่น้องครับ ไม่ได้เขียนอยู่ตัวหนึ่งคือคำว่า strategy คือกลยุทธ์เพราะตอนนั้นมันเขียนสอนนิสิตนี่ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดในหนังสือนะครับ อีกเล่มหนึ่ง ชื่อหนังสือว่า เรารักกัน เรารักกันนั้นเป็นคำที่จะสร้างสันติภาพขึ้นในโลกเพราะว่าการดำเนินชีวิตในปีใหม่นี้เราควรจะเริ่มต้นด้วยการที่เรารักกัน อย่าไปเริ่มต้นเลยว่าโอ๊ยฉันเกลียดเธอฉันไม่ชอบเธออะไรไม่เอา เราเริ่มต้นด้วยคำว่าเรารักกัน นะฮะความรักความชังเป็นเรื่องสภาวะอารมณ์เราจึงต้องหมั่นปรุงแต่งอารมณ์ให้อยู่ในภวังค์แห่งรักรักยาวนานรักนิรันดร์ไม่ใช่รักแบบหลงหลงเข้าใจว่ารักเธอรักฉันจริงหรือเปล่าถ้าเธอรักฉันจริงเธอต้องปฏิบัติต่อฉันอย่างไร หน้าปกเป็นรูปนก มีความหมายดำเนินชีวิตอย่างนกค่ำก็นอนเช้าก็ออกแรงบินแต่อย่าเอาอย่างนกอย่างเดียวคือนกมันกินไปถ่ายไปนะเราต้องรู้จักเก็บออม ปกหลังเป็นรูปดอกกุหลาบทำไมเขาใช้ดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักในหนังสือเล่มนี้จะบอกเอาไว้และครึ่งเล่มแรกเป็นเรื่องของการบริหารครอบครัวครึ่งเล่มหลังเป็นเรื่องของการบริหารองค์กรครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออ่าหนังสือเรารักกันนะสุดท้ายเล่มนี้ชื่อไปทำสวน ไปทำสวน หลายคนก็เข้าใจว่าไปขุดต้นไม้ไปปลูกต้นไม้นี่มีรูปการ์ตูนถือจอบเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ ความจริงในนี้ผมเขียนไว้บอกว่า ไปทำสวนคือไม่ไปทำตาม ไม่ตามในเรื่องไม่ควรตาม ไม่สวนทางสวนกระแสจนเกิดอันตรายสวนทางสู่ความสุขสงบ ที่สวนมีฝันให้ฝันที่สวนมีหลายๆอย่างให้ศึกษาที่สวนมีทุกข์มีท้อมีกิเลสมีตัณหาและก็ ในรายละเอียดหนังสือเล่มนี้ ผมเขียน นะต้นไม้และสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในสวนที่บ้านอาจารย์บ้วน นะครับเอาไว้ และหน้าปกหน้าด้านในผมเขียนว่า ธรรมชาติยิ่งใหญ่นัก จงรู้จักอย่าฝืนธรรม นะฮะอย่าฝืนธรรมะนะฮะนี่ก็หน้าปกหน้าด้านในนะครับปกหลังนะตอนจะจบ มีรูปต้นตาลและผมเขียนว่า สวนจะเปลี่ยนแปลงไปทุกเวลาไม่อยู่คงที่ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างจึงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และ ปกสีด้าน ด้าน ด้านในนะปกหลังนะฮะ มีรูปต้นตะแบกความจริงจะใช้ต้นธรรมบูชาแต่กลายเป็นต้นตะแบกก็ไม่เป็นไร ผมก็บอกว่าเอาก็ต้องแบกไว้ แบกชีวิตตัวเองแบก ครอบครัวแบก องค์กรแบกชุมชนแบกบ้านเมืองไว้ ถ้าเหนื่อยก็วางลงก่อนเดี๋ยวหายเหนื่อยค่อยแบกใหม่และมีคำสั้นๆสามคำ คำนั้นคืออะไรครับ คือคำว่า อย่าติดทุกข์อย่าติดสุขจงแสวงหาความเป็นธรรมดา ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นธรรมดา ธรรมดาก็คือว่าธรรมะดาหน้ากันมาเลยขอให้มีธรรมะอยู่ในจิตใจนี่ครับรวมเป็นหนังสือ สี่เล่ม นะฮะรวมเป็นหนังสือสี่เล่ม หนังสืออบต.สู่ความสำเร็จแล้วก็ เรารักกันแล้วก็ไปทำสวน สี่เล่มนี้ ผมเชื่อของผมว่ามันจะเป็น คู่มือที่จะนำชีวิตเราให้ประสบความสำเร็จที่เราตั้งไว้ว่าเป็นปีแห่งความหวังนะฮะถ้าใครต้องการหนังสือสี่เล่มนี้ นะฮะก็ ช่วยกันสนับสนุนการพิมพ์ในโอกาสต่อไปเพราะตอนนี้ผมมีต้นทุนพิมพ์มาแล้ว นะฮะก็ติดต่อนะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะ at sign บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ at sign บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ครับ นะหรือท่านที่ใช้สื่อสารไม่ถูกทางนี้ก็สะดวกทางจดหมายก็ สั่งมาทางจดหมายนะครับ ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร